วณิพกทำนายฝัน วันนี้นำเสนอเรื่อง ฝันเห็นเท้า เท้าสวย เท้าเจ็บ สัญญาณดีจะมั่นคง หรือจะเจออุปสรรค พร้อมเลขนำโชคท้ายคลิป เสริมทานบารมี ให้สิบได้แสน ให้ร้อยได้ล้าน สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด วณิพกทำนายฝัน สวัสดีครับ อวัยวะที่แบกรับน้ำหนักของทั้งร่างกาย นำพาเราก้าวเดินไปบนเส้นทางแห่งชีวิต และเป็นรากฐานที่เชื่อมต่อเราไว้กับผืนดิน เท้า คือสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งของเส้นทางชีวิต ความมั่นคงและการก้าวเดินไปข้างหน้า คือภาพแทนของรากฐานและทิศทางในการดำเนินชีวิตของเรา ในโลกแห่งความฝัน การฝันเห็นเท้าจึงเปรียบเสมือน การที่เราได้ตรวจสอบรากฐานและเส้นทางของเราเอง คือภาพสะท้อนว่าเรากำลังยืนหยัดอย่างมั่นคงบนเส้นทางที่ถูกต้องหรือไม่ เรากำลังจะก้าวไปข้างหน้า หรือกำลังจะถอยหลัง และเราพร้อมที่จะออกเดินทางไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจไว้แล้วหรือยัง วันนี้ เราจะมาถอดรหัสความฝัน แห่งการก้าวเดินนี้กัน ว่าเท้าในฝันของคุณนั้น คือสัญญาณแห่งความมั่นคงที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จ หรือเป็นคำเตือนถึงอุปสรรคที่จะทำให้การเดินทางของคุณต้องหยุดชะงัก พร้อมเลขนำโชค ที่จะช่วยให้ทุกย่างก้าวของคุณมั่นคง และนำไปสู่โชคดี เรามาเจาะลึกคำทำนายในแปดสถานการณ์กันครับ สถานการณ์ที่หนึ่ง ฝันเห็นเท้าที่สะอาดและสวยงาม คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันมงคลที่ดีเยี่ยมที่สุด บ่งบอกว่าคุณกำลังดำเนินชีวิตในเส้นทางที่ถูกต้อง และมีรากฐานที่มั่นคง ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความสุข ความสงบ และจะก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดี อย่างปราศจากอุปสรรค ด้านการงาน การงานจะมีความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคง จะได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ และเป็นที่ยอมรับในความสามารถ เส้นทางอาชีพของคุณกำลังสดใส ด้านการเงิน การเงินจะดีขึ้นอย่างมาก มีความมั่งคั่งและมั่นคงในระยะยาว ด้านความรัก สำหรับคนโสด จะได้พบเจอเนื้อคู่ที่ดีที่จะเข้ามาสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความสุข ความเข้าใจและมีรากฐานที่แข็งแกร่ง คำเตือน จงมั่นใจในเส้นทางที่คุณกำลังก้าวเดินไป คุณมาถูกทางแล้ว จงรักษาความดีและความถูกต้องนี้ไว้ สถานการณ์ที่สอง ฝันเห็นเท้าที่สกปรก หรือบาดเจ็บ คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นลางบอกเหตุที่ไม่ดี บ่งบอกว่าคุณกำลังเดินไปในเส้นทางที่ผิด หรือกำลังจะเผชิญกับอุปสรรคและความยากลำบาก อาจหมายถึง การเข้าไปพัวพันกับเรื่องที่เสื่อมเสีย หรือการเจ็บป่วย ด้านการงาน ให้ระวังการตัดสินใจที่ผิดพลาด ที่จะนำไปสู่ปัญหาและความเสื่อมเสียชื่อเสียง อาจมีอุปสรรคเข้ามาทำให้การทำงานติดขัด ด้านการเงิน มีเกณฑ์จะเดือดร้อนทางการเงิน หรือเข้าไปพัวพันกับธุรกิจที่ไม่สุจริต ด้านความรัก สำหรับคนโสด อาจได้พบเจอความรัก ที่จะนำพาความเดือดร้อน หรือเรื่องเสื่อมเสียมาให้ ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์กำลังมีปัญหา อาจเกิดจากความไม่ซื่อสัตย์ หรือความผิดพลาดบางอย่าง คำเตือน นี่คือสัญญาณเตือน ให้คุณหยุดและทบทวนเส้นทางชีวิตของคุณอีกครั้ง จงกล้าที่จะถอยออกมาจากเส้นทางที่ผิด สถานการณ์ที่สาม ฝันว่ากำลังล้างเท้า คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่ดีมาก บ่งบอกถึงการชำระล้างความผิดพลาดในอดีต และการเตรียมความพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ในเส้นทางที่ดีกว่าเดิม เป็นสัญลักษณ์ของการหมดเคราะห์และการเริ่มต้นใหม่อย่างบริสุทธิ์ ด้านการงาน คุณกำลังจะแก้ไขปัญหาที่ยุ่งยากในที่ทำงานได้สำเร็จ และภาพลักษณ์ของคุณจะกลับมาดีอีกครั้ง ด้านการเงิน จะสามารถแก้ไขปัญหาหนี้สิน และเริ่มต้นวางแผนการเงินใหม่ได้ ด้านความรัก สำหรับคนโสด คุณพร้อมที่จะทิ้งความเจ็บปวดในอดีต และเปิดรับความรักครั้งใหม่ ส่วนคนมีคู่ จะสามารถแก้ไขปัญหาเก่าๆ และสร้างความเข้าใจที่ดีต่อกันได้ คำเตือน การยอมรับและชำระล้างความผิดพลาด คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จจงก้าวต่อไปอย่างมั่นใจ สถานการณ์ที่สี่ ฝันว่าเท้าถูกพันธนาการ หรือก้าวขาไม่ออก คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นภาพสะท้อนของความรู้สึกอึดอัด ถูกจำกัดอิสรภาพและไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ คุณอาจกำลังอยู่ในสถานการณ์ ที่ทำให้คุณไม่สามารถทำตามเป้าหมายของตัวเองได้ และรู้สึกเหมือนกำลังย่ำอยู่กับที่ ด้านการงาน คุณอาจกำลังอยู่ในสภาพแวดล้อมการทำงานที่เต็มไปด้วยกฎระเบียบที่เข้มงวด หรือมีอุปสรรคที่ทำให้คุณไม่สามารถแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่ ด้านการเงิน อาจมีปัญหาหนี้สิน หรือภาระผูกพันที่ทำให้คุณไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ ด้านความรัก สำหรับคนโสด อาจกำลังรู้สึกติดอยู่กับอดีต หรือความคาดหวังของคนอื่น ส่วนคนมีคู่ อาจกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่น่าอึดอัดและไม่มีการพัฒนา คำเตือน ความฝันนี้คือสัญญาณเตือนให้คุณ ลองมองหาหนทางที่จะปลดปล่อยตัวเอง จากพันธนาการที่คุณกำลังเผชิญอยู่ สถานการณ์ที่ ห้า ฝันว่ากำลังเดินเท้าเปล่า คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่ตีความได้สองทาง ขึ้นอยู่กับความรู้สึกและพื้นดินที่เหยียบ หากเดินบนพื้นดินที่นุ่มนวลและรู้สึกดี จะหมายถึงความเป็นอิสระและการเชื่อมต่อกับธรรมชาติ แต่หากเดินบนพื้นที่ขรุขระและเจ็บปวด จะหมายถึงความเปราะบางและความยากลำบาก ด้านการงาน คุณอาจกำลังทำงานที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวสูง หากรู้สึกดี หรือกำลังเผชิญกับปัญหาโดยไม่มีใครช่วยเหลือ หากรู้สึกเจ็บ ด้านการเงิน จะมีความสุขกับชีวิตที่เรียบง่าย หากรู้สึกดี หรือกำลังเผชิญกับความขัดสน หากรู้สึกเจ็บ ด้านความรัก สำหรับคนโสด จะมีความสุขกับอิสระและความเป็นตัวของตัวเอง ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความจริงใจ ไม่เสแสร้ง คำเตือน จงสำรวจความรู้สึกของตัวเองในฝันให้ดี เพื่อที่จะเข้าใจสภาวะที่แท้จริงของคุณ สถานการณ์ที่ หก ฝันเห็นเท้าที่มีขนาดผิดปกติใหญ่ไป หรือเล็กไป คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่สะท้อนถึง ความมั่นใจ หรือความไม่มั่นใจในรากฐานชีวิตของคุณ เท้าใหญ่เกินไปหมายถึง คุณอาจมีความมั่นใจในตัวเองสูงเกินไป จนดูเย่อหยิ่ง เท้าเล็กเกินไป หมายถึง คุณกำลังรู้สึกว่ารากฐานของตัวเองไม่มั่นคง และขาดความมั่นใจอย่างรุนแรง ด้านการงาน คุณอาจกำลังประเมินความสามารถของตัวเอง สูงหรือต่ำเกินไป ซึ่งจะส่งผลเสียต่องาน ด้านการเงิน คุณอาจมีความมั่นใจในการลงทุนมากเกินไป หรือไม่กล้าที่จะลงทุนเลย ด้านความรัก สำหรับคนโสด คุณอาจเลือกคนที่สูง หรือต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเองมากเกินไป ส่วนคนมีคู่ อาจรู้สึกว่ามีความไม่เท่าเทียมกันในความสัมพันธ์ คำเตือน จงกลับมาประเมินตัวเองบนพื้นฐานของความเป็นจริง สร้างความมั่นใจที่พอดีคือหัวใจของความสำเร็จ สถานการณ์ที่ เจ็ด ฝันว่ามีคนมาล้างเท้าให้ คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันมงคล บ่งบอกว่าคุณจะได้รับ การเคารพยกย่องและการช่วยเหลือจากผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชา หรือคนที่มีสถานะได้กว่า พวกเขาจะนำพาความสำเร็จและโชคลาภมาให้คุณ ด้านการงาน คุณจะได้รับความร่วมมือและความเคารพจากลูกน้อง หรือเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดี ด้านการเงิน บริวารจะนำโชคลาภหรือช่องทางทำมาหากินมาให้ ด้านความรัก สำหรับคนโสด อาจได้พบรักกับคนที่มีอายุน้อยกว่า ส่วนคนมีคู่ จะได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีจากคนรัก คำเตือน จงดูแลบริวารและคนรอบข้างของคุณให้ดี เพราะพวกเขาคือผู้สนับสนุนที่สำคัญของคุณ สถานการณ์ที่ แปด ฝันว่าไม่มีเท้า คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่น่ากลัว และเป็นภาพสะท้อนของความรู้สึก สูญเสียรากฐานและหมดสิ้นหนทางในชีวิต คุณอาจกำลังรู้สึกว่าตัวเองสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง และไม่สามารถก้าวเดินต่อไปได้อีก ด้านการงาน มีเกณฑ์จะตกงานหรือสูญเสียตำแหน่งที่สำคัญที่สุด ด้านการเงิน จะประสบกับวิกฤตทางการเงินอย่างหนัก จนอาจถึงขั้นล้มละลาย ด้านความรัก สำหรับคนโสด อาจรู้สึกสิ้นหวังในความรักอย่างสมบูรณ์ ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์อาจจบสิ้นลง และทำให้คุณรู้สึกเหมือนไม่เหลือใคร คำเตือน นี่คือสัญญาณเตือนที่รุนแรงที่สุด ให้คุณร้องขอความช่วยเหลือโดยด่วนที่สุด จงอย่าเผชิญกับความรู้สึกนี้เพียงลำพัง เพราะยังมีคนที่พร้อมจะยื่นมือมาพยุงคุณอยู่ ได้เวลามาเจาะลึก เลขนำโชคแต่ละรูปแบบกันแล้วครับ การตีเลขจากฝันเห็นเท้านั้น มีความเชื่อมโยงกับร่างกายและการเดินทาง ตามตำรา เท้ามีสองข้างคือเลขสอง นิ้วเท้าคือเลขห้า เรามาลงรายละเอียดกันครับ ฝันเห็นเท้าทั่วไป เลขเด่นที่สุดคือสอง ชุดเลขแนะนำ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง ห้า ห้า สอง เท้าสวยงาม เป็นเลขแห่งโชคสองและเก้า ชุดเลขแนะนำ สอง เก้า เก้า สอง เท้าบาดเจ็บ เป็นเลขเตือนเคราะห์สองและเจ็ด ชุดเลขแนะนำ สอง เจ็ด เจ็ด สอง ล้างเท้า เป็นเลขแห่งการหมดเคราะห์สองและศูนย์ ชุดเลขแนะนำ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ไม่มีเท้า เป็นเลขเตือนภัยรุนแรง ไม่ควรเสี่ยงโชค สรุป ท้ายที่สุดแล้ว ความฝันเห็นเท้า ก็คือภาพสะท้อนของรากฐานที่ค้ำจุนชีวิตของเรา คือการย้ำเตือนให้เรากลับมาดูแลเส้นทางที่เรากำลังก้าวเดิน รักษาเท้าของเราให้สะอาด เพื่อเดินไปในทางที่ถูกต้อง และเยียวยาบาดแผลเพื่อให้เรามีพลังที่จะก้าวต่อไป ขอเพียงเรามีรากฐานที่มั่นคง เราก็จะสามารถยืนหยัด และก้าวไปสู่ทุกความสำเร็จได้อย่างแน่นอน สำหรับในตอนต่อไป เราจะมาเจาะลึกความฝันที่เป็นสัญลักษณ์ของจิตใต้สำนึกและสิ่งที่ไม่รู้จัก นั่นก็คือฝันเห็นป่า ใครรอฟังอยู่บ้างอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดชม และคุณเคยฝัน แล้วมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นหรือไม่ มาแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ ขอได้รับความขอบคุณจาก วณิพกทำนายฝัน โดย A Man Called Too นายตู่วณิพกออนไลน์ เสริมทานบารมี ให้สิบได้แสน ให้ร้อยได้ล้าน สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด สวัสดีครับ